เด็กวัยรุ่นคะนองซื้อระเบิดปิงปองขว้างเล่นถนนสายเนินตะแมวสี่ครั้งถูกชาวบ้านแจ้งตำรวจจับขณะที่หนุ่มใหญ่จอดรถดูถูกตำรวจจับปรับเมาแล้วขับ ขณะที่เจ้าของร้านเจียมไทลงเข้าพบรองผู้ว่าขอความเป็นธรรมหลังต่อเติมอาคารแล้วใช้งานไม่ได้ ด้านกกต.ตราดมอบใบรับรองนายกและสมาชิกเทศบาลน้ำเชี่ยวแล้ว และสัมภาษณ์พิเศษอธิชาเขียวเซนกับโครงการปล่อยผู้ต้องขังเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทีมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัยสังคมไทยเป็นสุขโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึง หก
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันพุธที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับผมธงชัยมีทัพทีมครับข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่วัยรุ่นคึกคะนองนะครับซื้อระเบิดปิงปองมาขว้างเล่นในถนนสายเนินตะแมวถูกชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้เราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้และข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาที่บริเวณถนนสายเนินตะแมวตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดชาวบ้านที่อยู่ตั้งแต่ร้านฉายทุ่งหนังสือพิมพ์ประชามติร้านเวียบุญผับและหมู่บ้านเจริญสิริต้องตกใจและวิ่งออกมาดูนอกบ้านเพื่อดูเหตุการณ์หลังเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นติดต่อกันสี่ครั้งโดยมีรถจักรยานยนต์สองคันและรถยนต์หนึ่งคันขับตามกันมาด้วยและโยนลูกระเบิดปิงปองลงกับพื้นจนเกิดการระเบิดขึ้นพร้อมกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นเป็นจำนวนมากต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบแล้วติดตามคนร้ายไป และสามารถจับเด็กวัยรุ่นสองคนได้พร้อมลูกระเบิดปิงปองจำนวนห้าลูกจึงนำตัวไปสอบสวนและบันทึกการจับกุมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายขณะที่หนุ่มใหญ่คนหนึ่งที่อยู่ในอาการเมาถูกจับกุมมาด้วยและให้ทำการเป่าวัดแอลกอฮอล์พบว่ามีแอลกอฮอล์เกินกำหนดจึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมไว้และควบคุมตัวมาดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับหลังถูกจับบ่นให้ตำรวจฟังว่าแค่ขับรถมาจอดดูเขาจับเด็กสองคนแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะถูกจับมาด้วยโชคร้ายจริงๆทั้งนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เจ้าของร้านเจียมไทยลงนะครับเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดร้องเรียนปัญหาการถูกระงับใช้อาคารที่ต่อเติมใหม่ ที่ห้องปฏิบัติงานของนายประทีปจงสืบธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายธเนศสังฆมงคลกิจเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าเจียมไทยลงได้เดินทางเข้าพบเพื่อขอความเป็นธรรมกรณีที่เทศบาลเมืองตราดได้ระงับการใช้อาคารที่ต่อเติมขึ้นเพื่อใช้สำหรับเป็นโกดังเก็บสินค้าโดยมีนายมานพวิทยานุกรฝ่ายอำนวยการสำนักงานจังหวัดตราดร่วมด้วยนายธเนศใช้เวลาในการเข้าพบและให้ข้อมูลกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดประมาณ สามสิบ นาทีและเมื่อออกมาแล้วได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าการเดินทางเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครั้งนี้เนื่องจากตนเองได้ต่อเติมอาคารด้านบนโดยต่อเติมหลังคาเพิ่มขึ้นเพื่อใช้สำหรับเป็นที่เก็บสินค้าก่อนก่อสร้างตนเองก็ได้ขออนุญาตแต่ทางเทศบาลไม่ยอมอนุญาตให้ทำตนจึงจำเป็นต้องใช้พื้นที่จึงดำเนินการก่อสร้างต่อมาเทศบาลเมืองตราดได้ทำหนังสือระงับใช้อาคารโดยอ้างว่ายังไม่ได้อนุญาตตนเองคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องจึงเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเพื่อขอความเป็นธรรมอย่างไรก็ตามนายประทีปจงสืบธรรมได้แนะนำให้นายธเนศกลับไปทำเอกสารร้องเรียนให้ครบถ้วนแล้วค่อยมายื่นและยินดีให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ก็เพราะว่าผมได้รับหนังสือจากเทศบาล เรื่อง ให้ระงับใช้อาคาร ที่ ร้านเจียมไทยลง หาว่าผมต่อเติมโดยยังไม่ได้รับอนุญาต ในฐานะที่ผมผมร้องเรื่องบ้านนกไป ข้างบ้านเขาสร้างบ้านนก แล้วผมร้องเรียนไปแล้วทางเทศบาล ก็ให้ผมระงับใช้บ้านใช้พื้นที่มีหนังสือมาผมไม่ได้รับความเป็นธรรมขออนุญาตเรียบร้อยแต่เขาก็ประวิงเวลายังไม่ได้เซ็นรับให้ ยังไม่ได้เซ็นรับให้ผม ใช่ไหมตอนนี้เราเราเราก็ ร้องเรียนไปอีกทีว่าพอเขาปล่อยให้ข้างบ้านเนี่ยสร้างจนเสร็จ พอเราสร้างเสร็จสร้างเสร็จแต่ทางนี้ก็ผมก็รู้ข่าวว่าเขายังไม่ได้รับอนุญาต ผม ร้านผมก็ยังไม่ได้รับอนุญาตแต่ผมทำเป็นหลังคากันแดดกันฝนอย่างเดียว แต่ของเขาต่อเติมเป็นบ้านนกเลย มีหลักฐานเห็นด้วยไปตรวจสอบได้ เขาต่อเติมเป็นบ้านนกเสร็จ แล้วผมก็ร้องไปว่าก่อนที่จะเซ็นรับเนี่ย ให้เทศบาลมันตรวจให้เรียบร้อยก่อน ตรวจให้เรียบร้อยว่าเขาทำถูกแบบแปลนที่ขอไว้ไหม มันเข้าข่ายเลี้ยงนกก็เปล่าอะไรเงี้ย เขาก็ เทศบาลเขาก็ ร้องไปปุ๊บร้องไปเสร็จ เขามีหนังสือมาหาเลยเนี่ยหนังสือว่าให้ผมระงับใช้อาคาร อันนี้เหมือนกันแกล้งผมอะ ผมไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมต้องมาร้องผู้ว่าร้องครับ
แล้วท่านรองว่าไงบ้างจะดำเนินการไงบ้าง
ก็ก็ ให้ผม ยื่นเอกสารมาใหม่ก็เดี๋ยวผม มีอะไรแล้วจะบอกอีกทีนึง นะ
มายื่นเอกสารอีกครั้ง
ยื่นยื่นเอกสารเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะรับดูแลให้ ครับ
ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดนะครับเป็นประธานมอบใบประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนายประทีปจงสืบธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นประธานมอบใบประกาศผลการเลือกตั้งให้กับนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวมีนายมานิตตันสกุลกรรมการเลือกตั้งจังหวัดตราดนายวีรชัยดีอ่อนนายอำเภอแหลมงอบร่วมทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติในที่ประชุมเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้รับผลการเลือกตั้งนายกเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวและสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบสอง คนซึ่งได้มอบใบประกาศรับรองผลการเลือกตั้งในวันนี้หลังจากมอบใบประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้วนายประทีปได้กล่าวว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันระหว่างสองกลุ่มแต่วันนี้ทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตัวแทนของประชาชนในท้องถิ่นต้องร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นและร่วมมือกันทำงานไม่คำนึงถึงพวกหรือกลุ่มอย่างเดียวซึ่งตำบลน้ำเชี่ยวเป็นชุมชนดั้งเดิมมีเอกลักษณ์ที่เป็นชุมชนสองศาสนาที่ไม่เคยมีความขัดแย้งและอยู่ร่วมกันเพื่อหล่อหลอมให้เป็นหนึ่งเดียว ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษอาทิชาเขียวเซนกับโครงการปล่อยผู้ต้องขังเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เอ้ยเมาแล้วครับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ หก เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก
และช่วงนี้เราไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษอาทิชาเขียวเซนกับโครงการปล่อยผู้ต้องขังเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ หลังจากที่สถานกักขังกลางได้จัดอบรมผู้ต้องขังก่อนปล่อยตัวซึ่งการดำเนินการครั้งนี้นอกจากจัดขึ้นเพื่อให้กำลังใจกับผู้ต้องขังแล้วยังจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสครบ แปดสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ด้วยซึ่งรายละเอียดในเรื่องนี้นางสาวอาทิชาเขียวเซนผู้อำนวยการสถานกักขังกลางจังหวัดตราดได้ให้รายละเอียดไว้ดังนี้
โครงการนี้เป็นโครงการในในใจของท่านอธิบดีที่อยากจะถวายเป็นราชกุศลด้วยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของพระบารมีที่พระองค์ท่านเนี่ย ให้กับผู้ด้อยโอกาสไม่เฉพาะคนราชทัณฑ์มั้งก็หลายๆหน่วยงานแต่ของกรมราชทัณฑ์ก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นคนที่สังคมละเลยและครอบครัวก็แล้นแค้นปล่อยแล้วทุกคนก็อยู่ในสภาพที่ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตวันที่เดินออกจากประตูคุกไปเนี่ยในใจเขาคง คงจะ สบายใจในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบแบบแบบสบายแล้วแต่ว่าหารู้ไหมว่านั่นคือภาระของสังคมที่สังคมจะต้องไปไปแก้หรือไปช่วยจรรโลงนอกประตูเราแล้วเนี่ยเราก็คงจะทำอะไรไม่ได้นอกจากให้กำลังใจนะคะ ก็มีหลายรายที่ในวัน วันที่เราปล่อยไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เราจะเฝ้าแล้วก็สอบถามด้วยความห่วงใยว่ายังมีอะไรที่จะให้ทางกรมราชทัณฑ์ช่วยเหลือก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการประกอบอาชีพทุนเรื่องทุนของการประกอบอาชีพแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เขาอยากเข้าไปประกอบอาชีพในบริษัทในโรงงานในอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ค่อยได้รับการยอมรับเพราะว่าไม่น่าเชื่อถือในเรื่องของการใช้พฤติกรรมดังนั้นโครงการนี้ท่านอธิบดีก็เลยบอกว่ามันเป็นโครงการที่เตรียมความพร้อมก่อนปล่อยซึ่งการเตรียมเนี่ยก็คือเตรียมตั้งแต่เตรียมตัวนะคะเตรียมใจเตรียมมือเตรียมสมอง เตรียม รับกับสภาพที่ปัญหาจะต้องเกิดกับตนเองเพราะฉะนั้นตัวเขาทุกคนจะต้องจะต้องเข้าใจในการใช้ชีวิตด้วยตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักการของการใช้ชีวิตอย่างชุมชนเพื่อสังคมเพื่อเพื่อความมั่นใจให้กับหน่วยงานกับคนที่อยู่รอบข้างทั้งหมด ในครั้งนี้ก็มีวิทยากรเราก็ได้เชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะไม่ว่าจะเป็นของตำรวจนะคะของเอกชนภาครัฐ บริษัทห้างร้านอะไรที่มีความรู้ความสามารถเราเชิญมาหมดเลยระยะเวลาการอบรมนี้ก็ประมาณสิบวันจะสิ้นสุดประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็เป็นเป้าหมายสำคัญในในในอย่างยิ่งก็คืออยากให้ครอบครัวทราบว่าทางสถานกักขังกลางจังหวัดตราดได้รับนโยบายจากท่านอธิบดีว่าให้ประสานงานกับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยให้เตรียมค่ารถให้เขาได้เดินทางกลับด้วยเพราะว่าผู้ต้องกักขังส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ยากจน ไม่มีสตางค์แม้แต่กระทั่งจะเสียค่าปรับโดยไม่ต้องมาจองจำหรือมามาต้องกักขังนะคะตามหมายให้กักขัง เมื่อชำระค่าปรับไม่ได้เนี่ยก็ต้องมา มามาจองจำมาติดคุกติดมากักขังไว้เพื่อให้ครบเงินค่าปรับนั้นซึ่งก็ขอฝากสังคมนะคะถ้าท่านผู้ใดมีจิตศรัทธานะคะในวันสำคัญของท่านถ้าท่านจะไปปล่อยโคกระบือเนี่ยนะคะก็เห็นอยู่ว่าชีวิตก็ได้ปลดปล่อยไปแต่ว่าผู้คนยากไร้อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ต้องกักขังเนี่ยค่ะวิงวอนเมตตาจากท่านถ้าท่านจะทำบุญท่านสามารถจะมาปล่อยชีวิตเขาได้นะคะในจำนวนวันที่ต้องโทษก็คือหนึ่งวันวันละสองร้อยบาท ถ้าจะ ทำบุญเท่าไหร่ก็แจ้งให้ทางสถานกักขังเนี่ยได้คัดเลือกบุคคลที่มีความประพฤติเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะได้รับความอานิสงส์ที่ท่านมีความประสงค์อยากจะช่วยคนดีเนี่ยนะคะเรายินดีที่จะให้ความร่วมมือนะคะก็เชิญชวนทุกท่านค่ะตอนนี้เราทำฝึกวิชาชีพระยะสั้นเพราะว่าผู้ต้องกักขังที่นี้ก็จะประมาณ สามวันก็มีเจ็ดวันก็มีสองเดือนหรือไม่เกินสองปีฮะโทษกักขังก็จะอยู่ที่นี่ในภาคตะวันออกก็เริ่มตั้งแต่ชลบุรีเป็นต้นมาประมาณสัก สิบสี่สิบห้า จังหวัดเนี่ยนะคะจะมาขังรวมไว้ที่นี่เมื่อศาลตัดสินแล้วเนี่ยก็ให้กักขังพอกักขังเนี่ยโทษระยะน้อยเนี่ยเราไม่สามารถจัดชั้นเรียนอย่างใหญ่โตเป็นระยะเวลายาวก็ใช้โทษใช้วิชาชีพระยะสั้นเรามีการเพาะเห็ดเมื่อกี้ก็ก็จะมีโรงเรือนเห็ด มีการใช้แรงงานอย่างมีประโยชน์และคุณรู้คุณค่ามีการนำไปพัฒนา สังคมภายนอกโดยการช่วยเหลือด้านสาธารณะเช่นการ ขุดลอกคูคลองทำความประโยชน์คุณสมบัติประโยชน์ที่ดีให้กับสังคมเนี่ยค่ะทางสถานกักขังเนี่ยก็ได้ก็ได้ก็ได้ดำเนินการค่ะ ความรู้สึกนี้น่าจะตัวเขาเนี่ยจะมีจะมี จะมีคุณค่ามากในเรื่องของยังมีคนให้ความสำคัญบ้างแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพระองค์ท่านกลับเล็งเห็นว่าประสบนิกรทุกทุกทุกแผ่นดินเนี่ยอยู่ในบนผืนแผ่นดินไทยแล้วเนี่ย ต้องได้รับความพระมหากรุณาธิคุณเมื่อท่านตอบให้ทางกรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการแล้วเนี่ย คาดว่าคนเหล่านี้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ไม่หวนไปกระทำผิดซ้ำอีกไม่มีการที่จะ ไม่ทดแทนบุญคุณของแผ่นดินไม่มีการไป เรื่องหยูกยาค้าขายหรือไปดำรงชีวิตที่ผิดพลาดเนี่ยก็คงจะลดน้อยลงในส่วนหนึ่งที่กรมราชทัณฑ์ดำเนินการแต่อีกส่วนหนึ่งก็ที่อยากจะให้ให้สังคมตระหนักก็คือว่า ทุกๆสังคมเราเนี่ยนะคะมันยังเป็นเรื่องของการแย่งและการอยู่เพื่อ ยั่งยืนนะคะ การแย่งกันหรือเพื่ออยู่แล้วก็ดำรงชีวิตเนี่ยมันก็เลยเป็นการเรื่องของขัดศีลธรรมบางเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมฮะบางเรื่องก็จะเป็นการไปฉกชิงวิ่งราวไปเพราะว่าไม่มีเงินใช้ไม่มีการจะจะอยู่ได้ในชีวิตแบบยั่งยืน ดังนั้นจึงขอให้ครอบครัวเนี่ยค่ะอย่าปล่อยปละละเลยนะคะบุตรหลานของท่านตั้งแต่เยาว์วัยเยาวชนเนี่ยค่ะอย่าให้ไปล่วงล้ำก้าวพลาดเข้าไปในสถานที่ที่ไม่ควรนะคะ โดยเฉพาะสถานกักขังนี้แล้วเนี่ยก็เตือนให้กับประชาชนทุกคนว่าท่านทำผิดเล็กน้อยเนี่ยค่ะมันเป็นแรงจูงใจให้ทำผิดมากๆขึ้นไปอีก แล้วนอกจากจะทำผิดมากแล้วเนี่ยนะคะแม้แต่ท่านทดแทนชีวิตกันเนี่ยมันทดแทนกันไม่ได้ชีวิตมันทดแทนกันไม่ได้ดังนั้นจึงขอบอกว่าอย่างท่านเดินทางไปในท้องที่ไปงานเลี้ยงงานบวชงานฉลองอะไรสำคัญแล้วท่านก็ไปดื่มสุราเนี่ยท่านก็จะขับรถใช้ยานพาหนะเนี่ย กฎหมายบ้านเมืองแรงมากของของของตำรวจไทยหรือบ้านเมืองของเราเพื่อความสงบเนี่ยถ้าตรวจแล้วจับได้ว่า ดื่มดื่มสุรา แล้วก็ติดคุกทันทีค่ะไม่มีการต่อรองว่าเสียค่าปรับแล้วกลับบ้านไม่มีนะคะติดคุกอย่างเดียวจะเห็นว่าคนที่ดื่มสุราแล้วขับรถใช้พาหนะเนี่ยนะคะถูกจับเนี่ยไม่มีการเสียค่าปรับด้วยนะคะต้องอยู่ยันครบนะคะเช่น ศาลตัดสินตำรวจส่งเรื่องให้ศาลตัดสินว่าประมาณสิบวันก็สิบวันยี่สิบวันก็ยี่สิบวันไม่มีการลดโทษเลยดังนั้นถ้าท่านจะใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเนี่ยก็อย่าเกี่ยวข้องกับอบายมุขโดยเฉพาะสุรานะคะท่านรักษาตัวของท่านด้วยความตั้งใจเนี่ยสิ่งเหล่านั้นตอบแทนท่านด้วยความดีไม่มีใครมาทดแทนท่านได้ถ้าท่านติดคุกนะคะค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา เก็บบันทึกความน่ารักของลูกน้อยทุกช่วงวัย ที่คิดกลับกลับวัยซน เราเน้นความเป็นธรรมชาติของเด็กด้วยบรรยากาศห้องแอร์เย็นสบาย และเป็นกันเอง ให้คุณได้ภาพสดสวยของลูกน้อย อย่างมืออาชีพ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ถ่ายฟรี พร้อมรับรูปขนาดจัมโบ้ ห้าคูณเจ็ด นิ้ว ฟรีทันที หนึ่ง ใบ โทรจองคิววันนี้ที่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวนะครับ ประชุมสภาครั้งแรกเลือกประธานสภาปรากฏว่าประเมินภูมิมาโนนนะครับ ได้รับการคัดเลือกเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนายวีรชัยดีอ่อนนายอำเภอแหลมงอบเป็นประธานเปิดประชุมสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวครั้งแรกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนายพีรพงศ์พิพัฒน์เลิศสหกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดและนายนพสุนันท์วรรณรัตน์ปลัดเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวเข้าร่วมโดยที่ประชุมได้คัดเลือกให้นายสมพงษ์อนามวงศ์สมาชิกสภาที่มีอายุมากที่สุดเป็นประธานสภาชั่วคราวเพื่อคัดเลือกประธานสภาเทศบาลซึ่งนายนพสุนันท์วรรณรัตน์ในฐานะเลขานุการสภาชั่วคราวได้อ่านระเบียบและขั้นตอนให้ที่ประชุมได้รับทราบเพื่อขอให้สมาชิกได้เสนอชื่อผู้ที่เห็นว่าเหมาะสมซึ่งที่ประชุมขอเวลาปรึกษากันก่อน ห้า นาทีหลังจากนั้นได้เสนอชื่อผู้ที่ได้รับความไว้วางใจสองคนคือนายยุทธนาโพธิเกษมและนายประเมินภูมิมาโนชซึ่งทั้งคู่อยู่คนละกลุ่มและแต่ละกลุ่มมีสมาชิกกลุ่มละหกคนทำให้การลงคะแนนสองครั้งมีคะแนนเท่ากันหกคะแนนจึงต้องทำการจับฉลากผลปรากฏว่านายประเมินภูมิมาโนชได้รับการจับฉลากให้เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวจากนั้นที่ประชุมได้ดำเนินการประชุมต่อไปโดยนายประเมินภูมิมาโนชได้เข้าปฏิบัติหน้าที่และกล่าวขอบคุณสมาชิกที่ไว้วางใจโดยที่ประชุมได้กำหนดการเลือกตั้งกรรมการสภาชุดต่างๆและกำหนดสมัยประชุมเพื่อให้มีการแถลงนโยบายของนายกเทศมนตรีในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นายพีรพงศ์กล่าวว่าแม้ตัวประธานสภาจะไม่ได้สังกัดกลุ่มเดียวกันแต่ได้ทำความเข้าใจกับสภาแล้วทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติมีเป้าหมายเดียวกันคือจะทำหน้าที่เพื่อประชาชนในตำบลน้ำเชี่ยวทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนายพีรพงศ์กล่าวอีกว่าเป้าหมายของตนเองที่จะทำหน้าที่ในสี่ปีข้างหน้าก็คือทำคุณภาพชีวิตของประชาชนตำบลน้ำเชี่ยวให้ดีขึ้นทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิมซึ่งนับเป็นเอกลักษณ์ของชาวตำบลน้ำเชี่ยวที่อยู่รวมกันมานานนับ สองร้อย ปีและมีวัฒนธรรมประเพณีที่เชื่อมประสานกันทั้งสองศาสนาขณะที่ความโดดเด่นของชุมชนในเรื่องการท่องเที่ยวจะผลักดันและสานต่อนโยบายของอดีตนายกที่ดำเนินการมาดีแล้วและจะทำให้ดีขึ้นอีก คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดนะครับจัดประชุมเพื่อกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดนายประทีปจงสืบธรรมประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดนายสรุชาพงษ์พัทรานนท์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดและกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตราดร่วมกันประชุมเพื่อกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่และการประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกและนายกเทศบาลตำบลตะกางกรณีครบวาระนายสรุชาแจ้งที่ประชุมว่าผู้อำนวยการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ได้กำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่แล้วจำนวนสิบหน่วยเลือกตั้งโดยส่งเอกสารให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ทราบขณะเดียวกันได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการสืบสวนสอบสวนเมื่อมีการประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกและนายกเทศมนตรีตำบลตะกาที่จะครบวาระในเร็วๆนี้โดยมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการประกอบด้วยพันตำรวจโทธินกรแก้วช้างหัวหน้างานสืบสวนสอบสวนเป็นประธานนายพีระเอกปิยกุลและนายนิติพันธ์ชื่นวิสิทธิ์เป็นพนักงานสอบสวน จังหวัดตราดนะครับก็เดินหน้าจัดประกวดหมู่บ้านและสถานศึกษาตามโครงการชาวตราดรวมใจสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นายวิรัต รัตนวิจิตรปลัดจังหวัดตราดกล่าวระหว่างประชุมกำหนดแนวทางและหลักเกณฑ์การพิจารณามอบรางวัลตามโครงการชาวตราดรวมใจสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าโครงการดังกล่าวทางจังหวัดจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการปีแห่งการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และขับเคลื่อนทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนของประเทศไทยให้ประสบผลสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้พร้อมทั้งเพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติและส่งเสริมจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนที่จะนำไปสู่การมีพฤติกรรมการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ประชาชนในระดับหมู่บ้านทั้ง สองร้อยหกสิบเอ็ด หมู่บ้านของจังหวัดตราดและนักเรียนนักศึกษาในระดับมัธยมศึกษาอาชีวศึกษาทุกแห่งของจังหวัดตราดโดยมีรูปแบบของการดำเนินโครงการคือการจัดประกวดหมู่บ้านและสถานศึกษาที่เข้าร่วมรณรงค์ให้คนในชุมชนของตนและนักศึกษาในสถานศึกษาให้ความสำคัญในการสวมหมวกนิรภัยโดยใช้เกณฑ์การตัดสินคือยอดสถิติการจับกุมผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัยที่จะแยกตามฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์เทียบเคียงกับการตรวจสอบรับรองของคณะกรรมการหมู่บ้านผ่านไปยังชุดปฏิบัติการประจำตำบลและระดับอำเภอเข้าสู่ระดับจังหวัดหากประชาชนในหมู่บ้านใด ไม่มียอดการจับกุมก็จะพิจารณาให้รางวัลต่อไปในส่วนของสถานศึกษาจะมีผู้บริหารสถานศึกษาตรวจรับรองผ่านระดับอำเภอและจังหวัดซึ่งจะเทียบเคียงข้อมูลกับสถิติการจับกุมผู้ฝ่าฝืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นกันทั้งนี้การดำเนินโครงการดังกล่าวจะเริ่มประชาสัมพันธ์รณรงค์โดยผู้นำชุมชนอสมชุดปฏิบัติการตาสับปะรดอย่างจริงจังในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แล้วจะมีการวัดผลการปฏิบัติตลอดช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่คณะกรรมการระดับจังหวัดจะดำเนินการตัดสินผลการประกวดเพื่อมอบรางวัลให้กับหมู่บ้านชุมชนและสถานศึกษาที่ชนะเลิศต่อไปสคบตราดนะครับออกสุ่มตรวจผู้ประกอบการจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับให้ปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากฉบับที่ ยี่สิบสี่ ครับ นายสุจินต์กรุณากิจนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดในฐานะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการออกสุ่มตรวจผู้ประกอบการจำหน่ายรถยนต์มือสองให้ปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากฉบับที่ ยี่สิบสี่ เรื่องให้รถยนต์ที่ใช้แล้วเป็นสินค้าควบคุมฉลากในพื้นที่อำเภอเมืองตราดและอำเภอเขาสมิงนายสุจินต์กรุณากิจกล่าวว่าการดำเนินการตรวจสอบผู้ประกอบการจำหน่ายรถยนต์ใช้แล้วในครั้งนี้เป็นการบังคับให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากฉบับที่ ยี่สิบสี่ เรื่องให้รถยนต์ใช้แล้วเป็นสินค้าควบคุมฉลากเนื่องจากในปัจจุบันได้มีการนำรถยนต์ใช้แล้วมาจำหน่ายให้กับประชาชนเป็นจำนวนมากประกอบกับที่ผ่านมาในหลายจังหวัดพบว่ามีผู้บริโภคร้องเรียนว่าไม่ทราบข้อมูลเท็จจริงในสาระสำคัญเกี่ยวกับสินค้ารถยนต์ใช้แล้วดังนั้นทางคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดตราดจึงได้ออกสุ่มตรวจผู้ประกอบการจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ต้องแสดงฉลากข้อมูลด้วยตัวอักษรขนาดไม่ต่ำกว่าหนึ่งเซนติเมตรประกอบด้วยวันที่จดทะเบียนเลขทะเบียนเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ยี่ห้อยี่ห้อเครื่องยนต์สีประเภทของรถชนิดของเชื้อเพลิงลำดับของเจ้าของรถและภาระผูกพันของรถยนต์ที่มีอยู่ในวันจำหน่ายอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบผู้ประกอบการพบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ปฏิบัติตามประกาศฉบับดังกล่าว และช่วงนี้เราไปติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้ ถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตร เกษตรกรควรดูแลสวนให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก รวมทั้งทาสารป้องกันเชื้อรา บริเวณรอยแผลที่ตัดแต่งกิ่ง ส่วนพื้นที่การเกษตรที่อยู่ในที่ลุ่ม เกษตรกรควรจะระบบระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมตามโคนต้น ซึ่งจะเป็นสาเหตุของโรครากเน่าและโคนเน่า
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปชมภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดจับวัยรุ่นสองคนนะครับที่ใช้ระเบิดปิงปองขว้างเล่นบนถนนสายเนินตะแมว วันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ เฟซบุ๊ก ตราดทีวี วันนี้ผมธงชัยมีทัพทิมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ